เมื่อเกิดของเสียและความผิดพลาดต่างๆนานาทำให้ต้นทุนสูง นี่คือปัญหาที่มักเกิดขึ้นกับหลายๆองค์กรนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อเกิดของเสียเราจะสูญเสียอะไรบ้างนะครับ เรามาดูอันแรกก็คือเมื่อเกิดความสูญเสียปุ๊บนะครับ สิ่งที่เห็นอันแรกก็คือเราต้องเสียวัตถุดิบครับ วัตถุดิบก็คือสิ่งที่เราไปซื้อมาเพื่อนำมาใช้ในการผลิตเพื่อทำให้ได้ของดีเอาไปขายได้ แต่ปรากฏเมื่อเกิดของเสียวัตถุดิบที่เราเตรียมมาแทนที่จะไปใช้ผลิตของดี ก็เสียหายไปก็ต้องไปสั่งซื้อใหม่ก็เป็นต้นทุน ต่อไปก็คือเราต้องเสียเวลาครับ เวลาแทนที่เราจะเอาเวลาไปทำงาน เอาเวลาไปสร้างคุณค่า สร้างมูลค่าให้กับงานและสร้างมูลค่าให้กับองค์กร เราต้องเสียเวลาในการที่จะมาแก้ไขปัญหา เสียเวลามา rework มาแก้ไขงาน แล้วก็เสียเวลาที่จะต้องมาตรวจสอบงานซ้ำนะครับ 3ก็คือเสียค่าใช้จ่ายครับ ทั้งค่าแรง ค่าวัตถุดิบ ค่าพลังงาน แล้วก็ค่าโสหุ้ยอะไรต่างๆมากมาย นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น ต่อไปก็คือเราสูญเสียโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้ามีคำสั่งซื้อมา สัปดาห์ละ 50,000 ชิ้นนะครับ เดือนหนึ่ง4สัปดาห์ก็ 200,000 ชิ้น ปรากฏเราไม่สามารถส่งให้กับเขาได้ เพราะว่าเราผลิตมีแต่ของเสียของเสีย คำสั่งซื้อที่ 200,000 ชิ้น เราได้เพียงแค่ 50,000 หมื่น 150,000 ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่บรรลุเป้าหมายเสียโอกาสทางธุรกิจ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าบริษัทไหนมีของเสียบ่อยๆ ผลกระทบก็คือส่งงานไม่ทันบ่อยๆ ลูกค้าเขาก็จะเพ่งเล็งแล้วว่าการส่งงาน ไม่ได้บ่อยๆ แบบนี้อนาคตสินค้าชนิดใหม่ที่เขาจะผลิตให้มา จะสั่งให้เราผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้ อาจจะส่งให้คู่แข่งเราไปก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเราจะเสียเวลานะครับ แล้วก็เสียอนาคต เสียอารมณ์ เสีย สุขภาพจิต เพราะต้องมาทะเลาะกัน หาสาเหตุ คนโน้นทำคนนี้ทำอะไรต่างๆมากมาย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จากการเกิดของเสีย ครับ การเกิดของเสียเนี่ยมันก็จะเสียหลายอย่างตามที่ได้อธิบายมานะครับ เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะครับ พวกเราทุกคนครับช่วยๆกันนะครับ ตั้งใจทำงาน ไม่ทำให้เกิดความผิดพลาด ไม่ทำให้เกิดของเสีย สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้โบนัสสวัสดิการ แล้วก็ได้ขึ้นเงินเดือนได้ดีๆ มากขึ้น องค์กรก็เติบโตมากขึ้นนะครับ และนี่แหละครับคือคลิปเรื่องดีๆมากมายที่นำมาขยายให้ฟังกับผม ดร.ทองพันชั่ง ติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ